สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพื้นเมืองนะครับเด้อ นี่สิมีเมนูมานำเสนอครับผมนี่ครับ แมงกอกครับผม หรือว่าด้วง ด้วงอ้อยด้วงมันสำปะหลังล่ะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูพอดีครับฤดูแมงกอกออก นี่เมื่อคืนผลงานเมื่อคืนนี่ครับ ตอนถ่ายตอนนั้นมันบ่บ่ได้หลายครับแต่ที่นี่มันผมไปแต่เว็นโพดมื้อเมื่อคืนนี้เลยบ่ค่อยได้บัดทีนี้บ่าวเป๋เลยไปไต่มาอีกครับ มันออกช่วงดึกๆครับ เดี๋ยวที่สิเอ่อต้องเด็ดปีกออกก่อนครับจั่งสิไปทอด ทอดกรอบๆแล้วรสดีโรยครับผม กับตำบักม่วงตำบักหุ่งตำหยังก็ได้ครับนี่ครับปีกต้องเอาปีกออกก่อนครับนี่แหละครับได้หลายเดะครับไข่ส่วนมากช่วงนี้กำลังไข่ครับผมเดี๋ยวจะให้น้องนงเป็นผู้ถ่ายให้ครับเพิ่นดังไฟเรียบร้อยแล้วเอามาพี่เดี๋ยวผมสิไปล้างก่อนครับมันเหม็นนี่แหละครับด้วงมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมล้างก่อนครับเดี๋ยวสิมือเองครับมือเด็ดปีกออกแล้วก็ล้างน้ำก่อนครับที่นี่ซาวล้างน้ำก่อนล้างให้มันสะอาดก่อนล้างขี้ดินล้างหยังไปเลยครับล้างพินพร้อมใส่แบบนอกตูไม่ได้เด็ดปีกออกอยู่ล้างน้ำแล้วก่อนล้างก่อนให้น้องลงเป็นมือกล้องให้ครับบ่ได้เป็นล้างอีกก็ได้ตัว ครับช่วงฤดูแมงกอกสิหลายน้อยครับช่วงนี้คนเต็มโคกเต็มป้ายครับเดี๋ยวไปแล้วจะไปไต่อีกครับ เดี๋ยวมื้อแรงจะพากันไปไต่อีกอยู่ แซ่บได้ครับ ตอนนี้ขายโลละสามร้อยนะครับนี่แมงกอกนี่ ที่ที่ผมไปขุดด้วงนะครับได้คลิปก่อนๆด้วงนั่นแหละครับนั่น เลยกลายมาเป็นตูแบบนี้นะครับ กลับมา ข้างหมอเลย แล้วอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวไปเอาหมอครับ เตรียมน้ำมันหมูเร่งไฟก่อนบัดนี้ ไฟก่อนครับ อ่ะได้ก็ได้ เดี๋ยวจะเข้าไปก็ได้ นะครับเร่งไฟก่อน ก้าวก่อน น้ำแห้งแล้ว มันหมูครับที่ลงไปเลย ใส่หลายหน่อยครับเพราะแมงกอกหลาย เอ้า ก็ลองสูตรนี้ป่ะวะ เดี๋ยวครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน เมนู เห็ดขั่วสุกก่อนครับ ขั่วสุกก่อนเดี๋ยวจะทอดทีหลังครับ ใส่เกลือแล้ว จะทอดทีหลัง จัง บ่นี่ครับต้องขั่วสุกก่อนครับเดี๋ยวผมเฮ็ดสูตรใหม่กันครับ ได้คิดได้เมื่อกี้ ขั่วสุกซะก่อนจึงทอด ขั่วก็ได้แต่ว่าแบบทอดมันสิแซ่บกว่ากันครับทอดกรอบๆแล้วรสดีห้อย บ่ฮ้อนบ่กินหรอก นี่แหละครับให้น้องลงท้ายให้ เดี๋ยวผมสิ กวนนี้ก่อน จังบ่ได้ทอดโดนครับ กวนสุกก่อน นี่ครับผมขั่วจนน้ำแห้งเลยครับ รู้สึกว่าจะโอเคแล้ว จนน้ำแห้งแล้ว ใบเขียวๆคือ ใบ ตะไคร้ครับเอามาใส่เพราะมันหอมๆนี่ครับขั่วจนน้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วนะครับ คิดว่าจะสุกพร้อมแล้วอ่าโอเค นี่ครับ มันเดือดแล้วใส่กระเทียมหน่อยครับเพิ่มความหอม นี่ ครับ ก็ได้ ตอนนี้วะ ครับ ขั้นตอนการทอดแล้วครับที่นี่ ใส่กระเทียมหน่อยหอม ทอดกรอบๆครับบัดนี้ โอ้มาเลยครับที่นี่ นี่แหละครับแมงกอกเอามาทอดแล้วครับมาขั่วมาทอด เฮ็ดเป็นกับแกล้มได้เฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ โอเคครับ เว้ย บ่บ่ชัดปานใดครับ นี่ละทอด ครับคือว่าสุกแล้ว ก้น อันนี้แหละครับ ก้นอยู่แล้ว ก้นตรงแล้วกรอบแล้วครับ อุ้ย เหี่ยเบิดละครับ เรา เนี่ยก็ฟ้องกัน นี่ครับ โป่งสุก นี่ครับ เดี๋ยวให้ไอ้สเลดน้ำมันก็จักหน่อยก่อนครับเดี๋ยวสิเอารสดีมาโรยครับ เอาบัดทีนี้สิ ฝาน อันนี้ตำก่อนครับ ตำม่วงตำก่อน ตำกับตำหมกม่วงครับ กับตำหมกม่วงครับ ต้องย่ำบ่ครับเอาสูตรนี้เลย เอา มันเป็นเศษ มันบ่เข้า โอ้สูบมีดบ่ได้หรอกครับ ใส่มะเขือขื่นครับ พี่น้องเอาโรตีมาเอา นี่ครับ ทอดให้มัน โพงๆสินะครับให้มัน พองขึ้น นี่ครับ ใส่โรตีห้วยเลย นี่ล่ะ เอาทัพพีมาหน่อยนี่ครับห้วยเลย อ๋อ คือเครื่องนี้เกิน อืม อยากทิ้งลงซิมไหม เสียซิมแล้วบ่าวนงซิมกันครับ ยังไง เยี่ยมอยู่บ่ เด้ <laughs> งานการันตีจาก น้องนงครับผม เข้มอยู่บ่
พอดี
พอดีบ่ ครับซาวให้มันเข้ากันนิดนึง นี่ครับ โอเคครับผ่านบ่ครับหน้าตา อ่านผมก็ซีมือกันแล้วครับ อืม งานยามแล้วไอ้หนงน้อยครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวตำหุ่งครับโอ้ตำม่วง คือห้วยอีกบ่วะ อยากจางวะ นี่ครับ มีแกงหน่อไม้พร้อมด้วยครับเดี๋ยวก็ แกงแต่มื้อเช้าแล้วครับได้อุ่นแกงแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวครับ ที่บ่ค่อยเห็น ปานใดครับ นะครับ ก็สิมาตำบักม่วงครับ มา หนกเฮา นี่ครับ ม่วง มีม่วง หอมหัวแดงแล้วเขือขื่นครับผม อ่ะบรรเลงครับ ชึบ มองใส่พริกแห้งครับ นะครับ ใส่ปลาไหลครับมึง รสน้ำปลาปลาแดก กับน้ำตาลครับผม มีแค่นี้เอง เดี๋ยว ยังเบามากครับ ใส่สองช้อนพอปลาแดก น้ำปลานิดนึง ผงนัวครับ ครับก็ได้ผงนัว น้ำตาล เป็น ม่วงอย่าคืนลงเลยครับอาทิตย์นี้ เทแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตา
ให้พ่อได้กิน
นี่ครับผมหน้าตาตำบักม่วง
อืมแม่นจะไหลมัน
ลงยัง ร่องมันแค่นั้นล่ะ
อืม
ครับแกงหน่อไม้
เอ้าบ่เฮ็ดจั่งใด
เอาเขาเย็นหรือเขาว่าเย็นล่ะนี่
แซ่บอยู่บ้านน้อง
ข้าวเย็น
เย็นตัว
โอ้
ถ้าหมอไม้ซิมกันน่ะ
แม่
มีเลยว่ะคือมันไข่ไง
บ่มีใครตัวอืม
เอามึงมีตัวใครยักตัว ไม่เลยคาดเอาเบิ้ลเหรอ
โอ้
อืม
มันก็แม่นแหล้ว
แต่พอหมูสองสามตัวเขาจะเห็นแต่ละเทีย
กูไปจอดไปกูไปเบิ่งรูปเต่าที่แรก
โอ้
เหม็นขี้ไอ้
อืม
ไปหนูขี่เทไปแล้วหันโอ้ยว่าใจน้อง สวนบริการ
พี่อ้อย
ขี่คนเดียว
ก็มันเนาะ
หนีเลย
จ้างรถนะ
รถเท่
รถดูดซ่วมไปเทเลย
โว้ย
อืม
บ่จักเชื้อโรคบ่
เดี๋ยวมันสิปลูกอ้อยเนาะ
ปลูกหญ้าเนาะ ครับแกงหน่อไม้
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืมบักม่วง นี่บักม่วงกินพร้อมเด้อ
อืม
โอ้ไม่เอาแล้ว
ไม่หอมบักพริกเหรอ
เฮ็ดไปมึง
ไม่เอามาพริกมาเกลือ มึงสิเอารุ่นไหน
มีเบิด โคเซ็ต
อืม
ใครแต่บ่มีในบักกอกเพียง
ก็ไปเก็บกินทำไมมึง
เออพอดีแล้วจะกูให้แล้วก็สิปลูกบักม่วงปลูกแตงว่าปลูกดอกมันมันบ่งำ
ปูบัก
ใครไม่ล่ะ
ปูบักพริกบ่แอบ
หึ
ปูบักพริกบ่
ปลูกพริกกัน
บักพริกไร่ละ
มันได้สามตัวพุ่นเด้
สองแสนนะคะ
มีน้ำบ่
ไม่มีน้ำ
นึกว่า
อืมแล้วมันอ่ะ
เล่นน้ำเลยนี่บ่อนหลังบ้านไปเล่น
อืม ใคร
ได้การครับ
เขาก็ตัวก็ขุบเดียวตัวก็ซุบไปซุบไปซุบไป
กูปลูกบักพริกว่าเป็นหมากก็จริงไขมันออกที่อย่างนี้
ของของไอ้ลันเด้อ
อะไรก็ได้ที่มัน
ของ
มันต้อง
สร้าง
ลันเหรอ
มีน้ำพอ
กินได้
ยิบเบิ่งกัน
เร็วๆ
ครับ แซ่บดี
มันต้องมีน้ำพอ
อะไรก็ได้
งานนางมาเจ้าของแต่งจริงเป็นบ่เฮ้ย
เออตอนที่ว่า บอกเปียกนะ
บักม่วง
ดูแลแต่เสียหญ้าออก
เยอะ
เห็นบ่
จากต้นบัก
ไข่
แต่ว่า
ม่วง
หมด
คือรำคาญนำตัวแตนให้บ่มีหรอกว่าคู่มือเนาะ
อืมตายไปแล้ว
จังว่ายานางว่าให้
โอ้แต่เก่าตัวแตน
ไข่เอ้ย
ให้ซุ่มนุ่งแด่ไปแตะแต่งกิ่งให้นั่น
ได้เด้อมันแตง
ไปเรื่อยแต่อันทั้งไต
อืม
เออทั้งใต้กูออกเบิด
<laughs> งาไตเรื่อยออกว่า
มัน
เขาเอาทั้งจอมมันตัวออก
จงหลงยังสิเอาเฮ็ดจังได๋สิฉีดยาถึงมันนอนบ่เป็นมา
โอ้ เขาเอาจอมมันตัวออก
อืม มันเป็นจังซี่ไหมอากูวานใส่หัว
อืม
เธอเบิ่งหน้าท้องมันก็แม่นเออ
โอ้
โอ้ยปวดเหตุได้บาดที่นี่วะ
เขาเขาแต่งให้เขาแต่งให้มันงามเนาะมันยาวขึ้นเนาะ
อืม เขาให้มันตากออกข้างทาง
เด้อ
เขาตัดงาจอมมันตัวออก
เวลาฉีดยามันยังฉีดง่ายดูแลง่าย
เขาเบิ่งดูหลังมัน
เชื้อโรคก็บ่หลาย
อยากพาเบิ่งหน้าท้องมัน
คืองาอะไรสั้นคือออกออก งาอะไรมันมุ่งทั้งข้าง
อืม
ยังก็ออก
ไข่
นะ
บักสีหัวเบี้ยวอยู่ไสซุมื้อ
อืมแกงมันแซ่บครับ
จักบ่บ่ทันเห็นมาหาพ่อใหญ่สมอยู่
อันว่าเห็นมันมาสมาคมนะ
มีไข่มัน
บ่ บ่เห็น
มันไปทางไหน
สีทอง
ไปข้างในแล้ว
มันก็เฮ็ดเป็น
แค่
บักสีก็เฮ็ดเป็น
แค่เงินพ่อใหญ่เกมมิดซีดีเนี่ย
อืม
ไปข้างในแล้ว
เอาน้องใบเตยมาแล้วว่าที่นี่ไหมเร็วเร็ว
มาไหมล่ะ มา
เขาเรียกงานมันถึบแล้วเฮ็ดน้ำ
อืม
ของตูมักสองปีไปเลยล่ะ
น้องใบเตยกำลังมาครับ เอาเร็วมากิน ปลาแมงกอก
ว่าตัวหันหลายตะกี้
ไม่บ่มีตัวดอกอย่างเก่งก็มีแต่
ตัวกับแขนเต้นลงมัน
ห้างมิมล่ะคันเฮ็ดห้างมิมมาไว้คุณน้ำผึ้งถึงมันทาหน้า
อืมไปกินห้างมิม
นี่ห้างเพิ่งตัวส่วมขี่พวกนี้
ก้อยห้างมิม
อืม
บ่เอาบ่กิน บ่แซ่บคือออกข้างเถอะ
น้องบุ๋มก็ตัดออกเอ้ยตัดออกบ่
ตัดตัดขาอันบ่
อืมตัดขาตัด
อืมมันเอาหนอน
อันนั้นมันหนวด
หนวด
ออกเบิดเลย
มัน
ตัดขาตัดหนวดออกให้เบิด
โอ้
อืม
เหลือแต่ท้องมัน
สำบัน กอมหอยตน
คนเห็นน่ะแซ่บ
โอ้แซ่บ แกงหน่อไม้ครับ
ซัวบักหอยจูบมาออมหน่อยเด้อเห็นมันมี
จูบอีโส
โอ้แม่นเด้อเนาะ
อยากกินออมบักหอย ใส่บักอือจักหน่อย มันมัน
อืมมาหยังแพ้
เช็ดหลายหยัง
หึ
หนังมาหาแม่ นั่งตักก่อน
อืม
เนี่ยตัวหน่อยนึงจ้ะ
น้องแตงโมบ่ปากแล้วหมู่เลยแซ่บหลาย อืม อืม
มันก็มาอย่างเดียว แซ่บ
เดี๋ยวผมแซ่บๆตำบัก
บอกเด้อเป็นทอม
ม่วงทอดแมงกอกแกงหน่อไม้แซ่บ แล้วแซ่บๆครับ
เพราะว่ามันสิบ่ได้คือจังเนาะ
หมู่ผู้หญิงก็หลายอยู่สิเป็นทอมอยู่ผู้เดียวโพดโพดเนาะ
มันก็สิบ่ได้น้องคือจังน้องประตุกบ่อีส้ม
ก็นั่นล่ะมันมีแนวมันไปโลด
อือนี่แหละอืมมีแนว
เป็นทอมคู่กันอยู่อีน่ะ
อืม
งานสิได้ลูกเขยบ่ได้ลูกไผ่ติ
ถ้าจะเป็นรุ่นทอมนั่นมันมีเกิดรุ่นหรอกอันเด็กน้อยเนาะ
ครับผมครับทุกอย่างครับ
รุ่นน้อยๆรุ่นเขาอีแพ้นั่น
อีกไง
ใหญ่กว่าอีแปะเจ้าน้อยๆอันพอเมื่อมาไปเบิ่งหนองแฮ
สิไปงมหอยครับผมกับพี่แอบ กับน้องนงนะครับ ไอ้ทีมงานเดี๋ยวไปเอิ้นทีมงานนะครับ
คอยนึกว่า
เก็บแหนงหน่อไม้มานำ
ผู้ชายจังไดผู้หญิงเนี่ยน่ะเป็นทอมเพิ่นว่าโอ
แหนงหน่อไม้อยู่ไสวะที่นี่
อิ่มแล้วครับ
้
ฮะ
มีเกียนมันสิมีแหนงหน่อไม้
เอาจักแล้วมันวานอยู่ห้วย
ที่บอกไปน้ำดู
ครับไปเล่นน้ำครับผมฮ้อน
ตอนกุ้งดู
หางมหอยครับ
มันหอยน่ะ
เที่ยงทางใด
ขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อ
พูดทั้งวันมันพันเป็นงมของเยอะมาก
ทีมงาน
คือว่ามันรออัน
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคน
แพ้สามหัวเพิ่น
เมื่อบ้านเฮาเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สิไปเล่นน้ำ <laughs>